ปลอดภัยไว้ก่อน ครูสอนจำไว้ อุบัติเหตุเกิดได้ ถ้าเราประมาท เล่นของมีคม หกล้มมีดบาด เด็กๆห้ามพลาด มีดบาดมือเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน
คุณครูณิสาค่ะ
คุณครูปิกนิกค่ะ
กันอีกแล้วนะคะวันนี้ คุณครูณิสากับคุณครูปิกนิกนะคะมีสิ่งของมาให้เด็กได้เรียนรู้กันนะคะอ้าวเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูมีอะไรมาให้เด็กได้เรียนรู้คะวันนี้ ถ้าเด็กๆอยากรู้ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะหนึ่งนะคะกรรไกรค่ะวิธีการใช้กรรไกรให้ถูกวิธี เด็กๆนำมาตัดกระดาษแต่เด็กๆห้ามจับคมของกรรไกรนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุการบาดเจ็บและอันตรายได้ค่ะ
ต่อไปนะคะ อะไรคะเด็กๆนี่อะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยอะไรคะมีดเก่งจังเลยค่ะอันนี้มีดนะคะมีดนี้นะคะไว้อยู่ในห้องครัวเด็กๆห้ามเอามาเล่นฟันดาบกันนะคะห้ามเอามาเล่นฟันดาบเหมือนในหนังนะคะ
ต่อไปค่ะช้อนและส้อมค่ะวิธีการใช้ช้อนและส้อมช้อนและส้อมเรามีไว้ตักอาหารห้ามนำมาจิ้มหรือแทงเพื่อนๆเพราะอาจจะเกิดอันตรายจากช้อนและส้อมได้ค่ะ
ต่อไปนะคะอันนี้อะไรเอ่ยอะไรคะอันนี้เด็กๆต้องรู้แน่ๆเลยนะคะเพราะเด็กๆใช้ประจำดินสอนะคะดินสอเอาไว้เขียนหนังสือนะคะแต่เวลาเด็กเขียนหนังสือห้ามเอามาแทงเพื่อนนะคะห้ามเอามาแทงแล้วมาขีดเขียนเพื่อนนะคะเพราะว่าจะได้รับอันตรายค่ะ
ต่อไปค่ะอันสุดท้ายค่ะมีดคัตเตอร์ค่ะวิธีการใช้มีดคัตเตอร์ให้ถูกวิธีเด็กๆห้ามเลื่อนกดขึ้นลงเพราะใบมีดของคัตเตอร์มีความคมอาจจะเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้นะคะ
เด็กๆคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าของแหลมคมหรือของมีคมมีอะไรบ้างคะอ้าวให้เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งอะไรคะ
กรรไกรค่ะ
เด็กๆเก่งจังเลยนะคะสองค่ะ
มีดค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะสามค่ะ
ช้อนและส้อมค่ะ
สี่ค่ะ
ดินสอค่ะ
ค่ะเก่งจังเลยนะคะและสุดท้ายค่ะ
มีดคัตเตอร์นี่เองค่ะ
เด็กๆเก่งมากเลยตอบได้ถูกทุกคนเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาทีนี้นะคะ เรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆพร้อมกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม ปลอดภัยไว้ก่อน ครูสอนจำไว้ อุบัติเหตุเกิดได้ ถ้าเราประมาท เล่นของมีคม หกล้มมีดบาด เด็กๆห้ามพลาด มีดบาดมือเอ่ย และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ นั่นก็คือ คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพพร้อมระบายสีให้สวยงามจากของมีคม ให้เด็กๆวาดภาพระบายสี อย่าลืมถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย